มีบางมุมที่น้องสาวคิดว่าพี่สาวไม่รัก
อาจจะเป็นเพราะว่าเราโดนบ่อยโดนคนแรกตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ผิดนิดเดียวเอาแล้วเขาไม่รักเราแน่ๆเลยไปเรียนกลับมาก็โดนดุทำไมมาสายเธอก็รู้นี่เขานัดเวลานั้นเวลานี้
อืม
เราจะอธิบายถ้าพี่เราขึ้นเรารู้เลยว่าเราไม่สามารถพูดได้นะตอนนั้น
อืมค่ะ
เพราะว่าแกเป็นไทรอยด์ต้องปล่อยให้เขาดุให้เขาว่าไปเลย
อ๋อเป็นไทรอยด์
<laughs> เลยดุได้
เป็นข้ออ้างที่ work มาก
เขาดุ
ฉันเป็นไทรอยด์นะแกห้ามเถียงเงี้ยเหรอ
คือหนูจะเป็นกันอย่างนี้ค่ะถ้าพี่ไฮดุหรืออะไรเงี้ยค่ะถ้าที่บ้านน่ะผู้ใหญ่ดุเราจะเงียบแล้วก็
อุ้ยดูเป็นคนใจร้ายมากเลย
เลยบอกว่าเอ้ยอะไรอ่ะไม่ฟัง
เบาได้เบาดู ใจร้ายมาก
พี่ไฮน้อยใจไหมคะเวลาที่เฮ้ยเราทั้งรักทั้งหวังดีเพิ่งมารู้ว่าอ้าวทำไมน้องสาวคิดว่าพี่สาวคนนี้ไม่รัก
หนูว่ามีแอบไปร้องไห้
มีตอนหนักๆอะตอนที่เขามีแฟนตอนที่เขามีแฟนแล้วก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเขาไม่ฟังเราแล้วเขามองเราไม่รักเขาแล้วอะเหมือนเราทำร้ายใช่ไหมที่หนูคิดกันอะคิดว่าเราเป็นคนที่จ้องแต่จะจับผิดเขา
เห็นบอกว่าพี่ฮายแบบเสียใจเป็นนอนร้องไห้แบบอกหัก
โอ้เสียใจเสียใจ อกหักมาก
ณวันนั้นเราโพล่งคำคำนี้ออกไปว่า
เจ๊ไม่เชื่อหนูเลยแล้วเขาบอกว่ามึงคิดกับกูนี่บอกใช่หนูคิดกับเจ๊อย่างนี้
อืม
เพราะเจ๊ไม่เคยฟังหนูเลยหนูไม่เคยพูดคำพวกนี้กับเขาเลย
ค่ะ
เราจึกเราแบบว่า
มัน หลุดอะค่ะเหมือนมันหลุด
โอ้โห
อืมอืม
แล้วก็พูดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้เลยว่าเขาเสียใจ
ค่ะ
<laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหล หนูเพิ่งเห็นครั้งแรกที่พี่ไอร้องไห้เพราะหนู
อืม อืม
เพราะคำพูดหนู
ค่ะ
ก็ปกติคนนี้จะเป็นคนไม่ร้องไห้ให้ใครเห็น
ไม่ร้องเลยพี่ไฮเป็นคนที่แบบเก่งมากแต่ว่าวันนั้นร้องไห้เพราะคำพูดหนูหนูก็เสียใจมาจนทุกวันเนี้ยตั้งแต่นั้นมาคือหนูก็ถอยออกจากพี่เลยนะคะเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า
อื ม
ฉันไม่อยากสู้นะพี่ฉันผิดแต่
แต่เราก็ไม่ตามไปง้อไปขอโทษหรอ
กลัว
เราก็ปล่อยเขาไปใช้ชีวิตของเขาเลย
แล้วเขา
อืม
ก็ไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลย
ก็ไม่ยุ่งจริงๆเด็กที่เราเลี้ยงมาเหมือนลูกเราคนนึงอะเราอกหักอะเราผิดหวังอะ ให้นอนคิดอยู่ประมาณ3 เดือนก็
โอ้โหคิดอยู่3 เดือนเลยเหรอ
3 เดือนเลยนะพี่อ่าน
อืม
ถ้าเป็นคนรักกันให้ว่าไม่ใช้เวลานานขนาดรอให้เขาเดินเข้ามารอให้เขาแบบ ดูสิเขาจะเปลี่ยนไหมเขาก็นิ่งอะเขานิ่งมาก
ไม่เข้าหา
แต่ว่ายังทำงานอยู่ด้วยกันไหม
ทำค่ะ
ทำงา น
ณตอนนั้นร้องไห้ไหมถามจริงพี่ไฮร้องไห้ไหมแต่แอบร้องไห้อีก
เลยตัด
ถามจริงทำไมต้องแอบร้องไห้อะทำไมร้องไห้ไม่ได้อะ
ไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้แม่เห็นคนอื่นไม่เท่าไหร่ไม่อยากให้แม่อยู่คนเดียวปล่อยมันออกมาไม่อยากพูดถึงเรื่องแม่แล้วมันจุก
อืมค่ะ เราต้องมีความสุขเพื่อให้แม่มีความสุข
ใช่
ทั้งที่บางวันเราทุกข์แทบตายอะพี่ไฮ
ต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยที่ใช้ชีวิตคนเดียวแบบเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือเพื่อพวกเขา
อืม
ต้องบอกว่าเพื่อพวกเขาทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โชคดี ที่เป็นคนคิด แล้วก็ปล่อยวางอะไรที่ปัญหาเยอะๆไอตัดนะให้ไม่เก็บมาให้มันแบบว่าบั่นทอนจิตใจ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรจะบอกทุกคนอย่าให้แม่รู้ให้เขาเห็นความสุขให้ว่าอันนี้มันเป็นกุศลอย่างแรงที่ทำให้ไฮยืนหยัดอยู่ในวงการแล้วก็ แล้วก็มีงานทำอยู่ถึงทุกวันนี้
แต่มันไม่ง่ายนะพี่ฮายในวันที่พี่ฮายไปนั่งร้องไห้ไปนั่งแอบร้องไห้คนเดียวแต่พอขึ้นเวที5 4 3 2 1พี่ฮายต้องเป็นคนที่ตลกที่สุดสนุกที่สุด
ใช่ใช่ใช่แต่แปลกมากทำได้
ในเหตุการณ์ตอนนั้นที่น้องแหวดบอกว่าเอ้ยเราเสียใจแล้วก็ทำให้พี่ฮายเสียใจนานไหมกว่าที่เราจะเดินเข้ามาแล้วแบบว่าขอโทษ
เหตุการณ์นี้เลย
เหตุการณ์ล่าสุด
ที่ถึงจะได้ปรับความเข้าใจใช่
ที่มีเรื่องราวกัน มันเกิดอะไรขึ้น?